อยู่เป็นสิบนาทีเผื่อจะยิงแต่ละตัวไง เขาคิดว่ามันใหญ่พอขึ้นมามันก็ไม่ใหญ่ บ่อลุงโป้ยนะครับอ่าไซส์ปลาเกลือมาได้ฮะลอยกันบาท ปลาเกลือนะฮะ ปลาไซส์สี่นิ้วห้านิ้วปลาสี่ตัวโลห้าตัวโลนะฮะ เลือกเอา ปลาไม่ใหญ่นะครับ แต่แต่ลอยลอยเยอะเลือกเอา ปลา เต็มหมดเลย ก็เลือกเอาว่าจะเอา จะยิงยังไง ปลาเท่านั้นนะฮะแต่ตัวมันเล็ก บัตรสองร้อย ถ้าเป็นตะข่ายลงไปไอ้ถ้าเป็นแหลงไปนี่ก็ ประมาณทักสองเซนติดหมดนั้นปลาเท่านั้น ปลาเท่านั้นเท่านั้น น็อกนะฮะสองร้อย บ่ออ่าบ่ออะไรบ่อตะโป้ยเหรอ คุณแอะคุณออส บ่อตะโป้ย อ่าปลาเล็กนะฮะปลาปลาไซส์ปลาเกลือนะไม่มีเป็นไซส์โลครึ่งโลนะ ไซส์สามตัวโลสี่ตัวโล เดี๋ยวให้มาดูปลา น็อกนะฮะมาได้ ก็มีไซส์ใหญ่ในประมาณครึ่งโลนี่ก็มีแทรกๆมาบ้างคัดเอาแต่ถ้าเป็นไซส์แบบสามตัวโลสี่ตัวโลนี่ก็เยอะ ก็มาเลือกเอา <laughs> ก็มาเลือกเอานะฮะนี่ เดี๋ยวให้ดูปลานี่ เยอะแต่มันเล็ก
ยิบอยู่เลย
เยอะ เต็มแล้วเต็มหน้าน้ำแต่สามนิ้วสี่นิ้วนะ ไม่ใหญ่นะบอกไว้ก่อนอย่าคิดว่ามันจะเป็นตัวเป็นโลโลนะฮะ ตัวอย่างมากก็ สี่ตัวโลสามตัวโลไงฮะ
ตัวโลตัวโลมี
อืมห้าตัวโลตัวโลมีเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเอาแหลงนี่ก็ ทีนึงก็สี่ห้าโล
อืมน่าจะแห่ลงแล้ว
อืมเขาเขาเขาหวานได้อะ หรือว่าคน
ไม่รู้ปีนี้ไม่รู้นะทุกทีมันเคย
เห็นเขาหวานอยู่นะแต่น่าจะเป็นเจ้าของเขาแล้วมั้ง
อ่า ไม่รู้
ไซส์สามตัวโลสี่ตัวโลนะฮะ บ่อตะโป้ยนะครับ อ่าผมรอตัวใหญ่เด้งผมก็ได้ไม่เยอะหรอก สี่ห้าโล ครึ่งชั่วโมงยิงทีครับ บ่อตะโป้ยนะครับ นี่ คุณโกศินทร์เขาไม่เคยพลาดนะครับ
ครับผม
เขาไม่เคยพลาดนะครับปลาน็อก
งานไหนงานนั้น
อะไรกันนั้นฮะ จอจอไม่ยิงครับต้องไล่ไปไกลๆหน่อยครับ
ใช่ใช่
แต่ตัวโอ้โหแต่มันเล็กเกินเล็กเกิน เล็กมาก สามตัวโลสี่ตัวโลนะครับ เนี่ยมีใหญ่ๆแทรกมารอเด้งเอานะครับ อ่าอย่างคุณออสเขาก็รอเด้งไซส์ครึ่งโลฮะไซส์ฝ่ามือใหญ่ๆเงี้ยอย่างผมผม รอให้มันเด้งมันไม่เด้งเลย <laughs> มาได้ครับ บ่อตะโป้ยนะครับ นี่ฮะนี่ปลาโอ้นี่ไซส์ใหญ่เลยนี่นี่ ตัวนี้น่าจะเกือบโลฮะเนี่ย เกลื่อนให้เกลื่อน ให้เกลื่อน นู่นฮะนู่นปลาท่านั้นฮะ ปลาท่านั้นนะ ปลาท่านั้นฮะ ลมมันพัดมาตอนนี้ปลามันตรงนี้ บ่อตะโป้ยใครจะมาก็มาฮะนี่ปลาน้อยตายหมดเลย ในวัดเลยเนี่ย ตายกันให้บันเลยเนี่ยดูดิ ให้ป๊บเลยโอ้ปลาตะโกกอันนี้อะไร ปลาอะไรใหญ่เนี่ยดูนี่ <laughs> ไอ้ปลานิล นิลมัน โอ้ยจับเอาเลยไม่ต้องยิงจับเอาเลยนี่ ของผมมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ฮะเลือกเอาแต่มันได้ไม่เยอะ ปลาขาวปลาสร้อยฮะเต็มเลยเนี่ย ปลาโกกหรืออะไรมั้ง เดี๋ยวยิงกันสักพักนะฮะดูก่อนตัวใหญ่ไหม หาเลือกตัวใหญ่ๆหน่อย ก็มาได้นะยังทันปลามันหน้าหนาวมันน็อกทั้งวันแหละ ตัวเบลเลอร์อะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ย <laughs> ปลาตะโกกหรือปลาอะไร นี่ฮะ เออหางแดงนั่นเลย ปลาเยอะแยะนี่ เต็มหมดเลยตายหมดเลยตัวเล็กเนี่ยตายหมดเลย ชันนะฮะบอกตะโป้ยแต่บอกไว้ก่อนว่าตัวไม่ใหญ่นะ ตัวก็ ปลานิลก็สี่ตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวโลไม่มีตัวละโลโลนะ
สี่ตัวห้าตัวโล
อ่าไม่ไม่ใช่ว่า หาว่าผมหลอกว่าตัวละโลสองโลไม่มีนะสามตัวสี่ตัวห้าตัวโล ตัวใหญ่ก็มีแทรก <laughs> นี่เอาวิทย์ขึ้นเลยนี่ดู <laughs> นี่นี่ช่วงนี้นี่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  นี่ใช้ใช้มือวิทย์ขึ้นเลย <laughs> นี่ใช้มือวิทย์ขึ้นเลยฮะอืม
ปลาทั้งนั้น
ปลาทั้งนั้นนู่นฮะ
ไม่ผิดเหรอไม่โดน ฮะ อย่างเงี้ยยิ่งยิ่งเยอะเลย
นู่นนะ แหไม่หวานนะฮะ นู่นนะแหตูมลงไปตูมเดียวไม่สองสามโลเลยนะทีทีหน่อย
เดี๋ยวยกไม่ขึ้น
มันคลื่นนะแต่ปลาเท่านั้นนะ แต่มันเป็นคลื่นแต่มันปลาเท่านั้นมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวดูหวาน เดี๋ยวดู ตรงนี้ปากสลอนสลอนเนี่ย ตูมหนึ่งสักตูม ตัวไม่ใหญ่นะฮะสามสี่ห้าตัวโลนะครับตัวไม่ใหญ่นะจนตั้งแต่สามสี่นิ้ว ไกลๆเลยลุง
ไม่ถึงใต้ไม่ถึง
ฮะ
ใต้ไม่ถึง
โอ้อึ๊บ อึ๊บอึ๊บมาแค่นี้ก็พอได้อยู่ โอ้สายสั้นอืม เต็มเลยนุ ตัวเล็กนะครับตัวไม่ใหญ่ เดี๋ยวดูแหนี่นี่ดูแหนี่
ดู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 
ดูแหนี่ดูดูแหดูแหนี่อ่า
ให้ดูเลย
เออดูไซส์นี้นี่นี่นี่ดูไซส์นี้ ดูไซส์นี้ปลาสี่ห้าตัวโลนะ
โอ้สองกระเบื้องมันจะติดหรือเปล่า
<laughs> ประมาณนี้นะฮะ
สองกระเบื้องต้องซอยเขียว
โอเคครับ
โดนปืนครับ
เดี๋ยวยิงปลาก่อน